โปรแรงส่งท้ายปี แฮปปี้ทุกข้อเสนอ ต้องที่อาระยะยนตกิจรถยนต์มือสองเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ยเป็นว่าไก่ค่อยไก่แต่หน้าหัวไห้ดอกหน้าสวน ไก่ค่อยไก่แต่หมูเฮือนแม่นน้ำเหล่าส่วนแม่นว่าจ๋าเว้าม่วนหมู่เฮาบ่ได้ห่าง ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านความเว้าอย่าห่างกัน เอาบัดนี้พ่อใหญ่มีอย่าฟ้าวเว้าพ่อใหญ่เสาอย่าฟ้าวโอ อดสาฟังผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี กราบสวัสดีครับ ผมพี่น้องแฟนเพจอาระยะยนตกิจเบิดสุผู้สุคน ผู้ที่ให้เกียรติติดตาม เพจของอาระยะยนตกิจ เมื่อนี้กับผมพ่อใหญ่ษาขายรถครับผมพี่น้องมานำเสนอโปรโมชั่นดีๆส่งท้ายปีกับทางอาระยะยนตกิจครับผม ออกรถกับอาระยะยนตกิจช่วงนี้ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์โปรโมชั่นส่งท้ายปี ออกรถกระบะหนึ่งคันแถมวัวหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทยังมีอยู่ครับผมพี่น้องฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ดูแลบริการหลังการขายบ่ว่าจะเป็นรับประกันเกียร์รับประกันเครื่องยนต์ครับผม แถมพรบแถมประกันภัยชั้นหนึ่งครับ ค่างวดรถอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทขึ้นไปครับผมผ่อนได้นั่นถึง แปดสิบสี่ งวด ต้องที่อาระยะยนตกิจพ่อใหญ่สาก็ขอฝากในเด้อครับ เด้อ ปีนี้สักราชนี่พ่อใหญ่สามาประจำอยู่ที่สาขาวารินชำราบครับผมสำหรับพี่น้องที่อยากได้รถยนต์มือสองนะครับเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางกลางทางเหนือทางใต้ทางไกลทางไกลก็สามารถติดต่อได้ที่อาระยะยนตกิจ
เดี๋ยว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 ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นของรถเก๋งด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับผมเรามีทั้งกระบะและเก๋งด้วยเลยตามไปดูกันเลย
มี สำหรับโปรโมชั่นรถเก๋งพบกับซันนี่ครับผม
อ่าครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นรถเก๋งของเต็นท์อาระยะยนตกิจนะครับของเรานะครับผมตอนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับผมขับฟรีสามเดือนเลยนะครับผมสำหรับรถเก๋งทุกคันทุกรุ่นในเต็นท์ของเราเลยและรถกระบะของเรานะครับก็แถมวัวมูลค่า สองหมื่น บาทด้วยหรือจะรับเป็นล้อแม็กยางใหม่นะครับเรามีให้เลือกมากมายถึงสี่ร้อยกว่าคันเลยนะครับสิบห้าสาขาทั่วภาคอีสานนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมกับพ่อใหญ่พรรษานะครับผมที่ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือที่แฟนเพจตรงกลางนี้รถมือสองอาระยะยนตกิจนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและพ่อใหญ่พรรษานะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
โอเค